No Brand ซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีราคาถูก ใครที่ชอบของถูก ไอรีนแนะนำร้าน No Brand ซึ่งแปลว่าไม่มียี่ห้อ คอนเซปต์ก็คือเป็นของไม่มียี่ห้อทำให้ราคาถูกลง เอาจริงๆ มันมียี่ห้อนะคะ ยี่ห้อ No Brand นี่แหละค่ะ ซึ่งของที่ขายในร้านนี้หลาย ๆ อย่างราคาถูกกว่าที่อื่นจริง ๆ โดยเฉพาะพวกขนม แต่ต้องหาหน่อยนะคะว่าอันไหนราคาถูกแล้วก็ดีด้วย อย่างเมื่อวานนี้ไอรีนหาของดีในร้าน No Brand เจอค่ะ เป็นดาร์กช็อกโกแลตราคาถูกมากแค่ 1,700 วอน ถ้าเทียบกับของมียี่ห้อ ราคาเกือบ 6,000 วอน ขนาดลดครึ่งราคาก็ยังราคาเกือบ 3,000 วอน ราคาต่างกันตั้ง 4,000 วอน ส่วนตัวไอรีนชอบผลไม้ในร้าน No Brand มากกว่าห้างอีมาร์ทถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันก็เถอะ อย่างลูกพีชและลูกฟิกในร้าน No Brand เจอของลดราคาเมื่อวานนี้ สรุปว่าอร่อยกว่าของราคาเต็มที่ไอรีนซื้อในร้านอีมาร์ทซะอีก เท่าที่เห็นทั้งร้านเนี่ยจะขายแต่ของยี่ห้อ No Brand ค่ะ แล้วเพื่อนๆเจอของดีอย่างอื่นในร้าน No Brand บ้างไหมคะ แนะนำไอรีนด้วยนะคะ เดี๋ยวไปซื้อตาม